แม้จะเป็นโดรนที่มีราคาสูงแต่ขอบอกเลยว่าประสิทธิภาพสมราคาแน่นอน เพราะนี่คือโดรนติดกล้องรุ่นใหม่ล่าสุดจาก DJI ที่มาพร้อมกับกล้องเซ็นเซอร์ CMOS เศษ 4/3 ความละเอียดสูง 20 MP สามารถถ่ายวิดีโอด้วยความคมชัด 5.1K 50 fps อีกทั้งยังบินได้ไกลกว่า 15 กิโลเมตร และระยะเวลาบินนานสูงสุด 46 นาที ด้วยแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 5,000 มิลลิแอมแปร์ชั่วโมง เสริมความปลอดภัยด้วยเซ็นเซอร์ประเมินสิ่งกีดขวางและระบุประเภทวัตถุ พร้อมระบบ Advanced RTH สำหรับบินกลับบ้านอัตโนมัติแถมยังมีน้ำหนักเบาเพียง 900 กรัมเท่านั้นค่ะ หลายคนอาจยังไม่รู้ว่านอกจาก DJI แล้ว ในวงการโดรนยังมี PowerVision อีกหนึ่งแบรนด์ที่ผลิตโดรนติดกล้องคุณภาพสูง เช่นเดียวกับรุ่นนี้ที่มาพร้อมกับกล้องเซ็นเซอร์ CMOS วันที่ 1 มกราคม 28 ความละเอียด 12 MP ถ่ายวิดีโอได้สูงสุดที่ระดับ 4K 60 fps เสริมด้วยเทคโนโลยี AI Face Recognition ในการจดจำใบหน้ามนุษย์เพิ่มความแม่นยำในการโฟกัสและติดตามบุคคลได้ดียิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีเทคโนโลยี Sync Voice ที่ช่วยปรับแต่งเสียงจากกล้องถ่ายวิดีโอและไมโครโฟนที่ใช้บันทึกภายนอกให้มีความเที่ยงตรง นอกจากนี้จุดเด่นของรุ่นนี้คือสามารถพับให้กลายเป็นรูปทรงไข่ได้ เพิ่มความสะดวกในการพกพามากขึ้นค่ะ นี่คือโดรนน้องใหม่ล่าสุดจาก DJI ที่อัปเกรดมาจากรุ่นยอดฮิตอย่างมินิ 2 โดยคราวนี้กลับมาพร้อมกับกล้องเซ็นเซอร์ CMOS เศษ 1/1 0.3 ที่มีความละเอียดขึ้นถึง 48 MP ถ่ายวิดีโอคมชัดระดับ 4K 60 fps และ 4K 30 fps HDR ได้อย่างสวยงาม อีกทั้งยังมีโหมดถ่ายวิดีโอพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพาโนรามา ถ่ายแนวตั้ง ไทม์แลป หรือแม้แต่ถ่าย 360 องศา พร้อมโหมดติดตามวัตถุที่มีความแม่นยำสูง โดยสามารถบินได้ไกลสูงสุด 4 กิโลเมตรเลยทีเดียว ที่สำคัญคือมีน้ำหนักเบาน้อยกว่า 249 กรัม และพับเก็บได้ช่วยให้พกพาสะดวก เหมาะกับการเก็บภาพทุกกิจกรรมค่ะ ถือได้ว่าเป็นโดรนติดกล้องที่คุ้มค่ามากที่สุดรุ่นหนึ่ง เพราะอัดแน่นไปด้วยฟังก์ชันการทำงานสุดอัจฉริยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบ GPS ในตัวที่เสริมการทำงานด้วยระบบเซ็นเซอร์สแกนพื้นที่ ช่วยใช้งานได้หลากหลายขึ้นส่วนกล้องคู่มีความคมชัดระดับ 6K ทำให้ถ่ายภาพได้ละเอียดและมีมุมมองกว้าง อีกทั้งยังมีกิมบอลภายในตัวกล้องช่วยลดอาการสั่นของภาพได้เป็นอย่างดี ซึ่งตัวโดรนสามารถบินได้ไกล 800 เมตร และสูง 800 เมตร เช่นเดียวกัน แถมยังมีฟังก์ชันบินกลับเองอัตโนมัติเมื่อแบตเตอรี่ใกล้หมดอีกด้วยค่ะ โดรนติดกล้องรุ่นนี้ถูกผลิตมาเพื่อผู้ใช้งานระดับกลางและนักเล่นโดรนมืออาชีพด้วยคุณภาพของกล้องระดับ 4K ถ่ายภาพนิ่งได้ 12 MP มีเซ็นเซอร์ CMOS เศษ 1/2 0.3 ให้ภาพสวยชัดกว่าที่เคยด้วยระบบกันสั่น 3 แกนมี 4x ซูมให้คุณซูมภาพได้ขณะออกบินโดยสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ยาวนาน 31 นาทีด้วยแบตเตอรี่ 2,250 มิลลิแอมแปร์ชั่วโมงแถมยังบินได้ไกลถึง 4 กิโลเมตร เชื่อมต่อและแสดงผลรวดเร็วด้วยแอปพลิเคชัน DJI Fly สัญญาณเสถียรแต่ที่น่าประทับใจไปกว่านั้นคือ รุ่นนี้มีน้ำหนักเบาเพียง 249 กรัม และสามารถพับได้ช่วยให้พกพาได้ง่าย พร้อมจะลุยไปกับคุณได้ทุกที่ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นโดรนติดกล้องที่คุ้มราคามากที่สุดอีกรุ่นหนึ่ง เพราะรุ่นนี้ให้กล้องมาถึง 2 ตัวโดยตัวหลักถ่ายวิดีโอด้วยความคมชัดสูงสุด 4K 30 fps และกล้องใต้ท้องถ่ายได้ที่ระดับ HD ดูกล้องได้แบบเรียลไทม์ผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ ซึ่งรุ่นนี้มีแบตเตอรี่ภายในตัวขนาด 600 มิลลิแอมแปร์ชั่วโมงชาร์จด้วยพอร์ต USB บินได้นานประมาณ 5-10 นาที สามารถปรับความเร็วได้ 3 ระดับและตีลังกาได้ครบทุกข้าง ที่สำคัญคือมาพร้อมกับไฟเลดสีสันสวยงามรอบตัวโดรนสุดเท่เล่นได้ทั้งตอนกลางวันและกลางคืนค่ะ หากใครต้องการโดรนติดกล้องที่สามารถบันทึกภาพได้อย่างคมชัด รุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะเพราะกล้องของโดรนรุ่นนี้ใช้เซ็นเซอร์ชนิด CMOS ขนาดใหญ่ถึง 1 ความละเอียด 20 ล้านพิกเซลเท่ากับกล้องดิจิทัลหลายรุ่นส่วนวิดีโอสามารถบันทึกได้ที่ความคมชัดระดับ 5.4K สวยงามไม่แพ้กล้องวิดีโอระดับโปรเลยทีเดียว อีกทั้งยังมีฟีเจอร์ปรับแต่งภาพอย่าง Master Shot ที่ช่วยให้คุณตั้งค่าภาพตามความต้องการได้ง่ายขึ้น ส่วนฟีเจอร์การบินก็ไม่ธรรมดาเพราะสามารถบินได้สูงสุด 31 นาทีพร้อมเซ็นเซอร์ตรวจจับสิ่งกีดขวาง 4 ทิศทางช่วยให้บินได้ปลอดภัยค่ะ สำหรับคนที่กำลังมองหาโดรน FPV ที่ราคาไม่แพงเกินไปเราขอแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะโดยมาพร้อมกับจุดเด่นอย่างขนาดของตัวโดรนที่มีความเล็กประมาณฝ่ามือทำให้บินได้คล่องแคล่วและหลบสิ่งกีดขวางได้ดีมีไจโรสโคปในตัวและปรับโหมดการบินได้ถึง 3 รูปแบบแถมยังประกอบง่ายอีกด้วย อีกทั้งยังมาพร้อมกับแว่นมองภาพเหมาะเป็นอย่างมากที่จะให้เด็กๆได้เล่นเพื่อเสริมพัฒนาการค่ะ นอกจากนี้ยังมีแบตเตอรี่ขนาด 450 มิลลิแอมแปร์ชั่วโมงพร้อมที่ชาร์จส่วนระยะเวลาการบินอยู่ประมาณ 4 นาทีค่ะ เชื่อว่าหลายคนต้องอยากลองบังคับโดรนเล่นดูสักครั้ง แต่โดรนที่วางขายทั่วไปในท้องตลาดส่วนใหญ่จะมีราคาสูงตั้งแต่หลักพันบาทขึ้นไป ซึ่งรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดี เพราะมีราคาไม่ถึง 1,000 บาท แถมยังมีขนาดเล็กกระทัดรัดเท่าฝ่ามือ ควบคุมง่ายไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือเด็กก็เล่นได้ โดยตัวโดรนเป็นแบบ4ใบพัดทำงานเงียบไม่ส่งเสียงรบกวนคนอื่น สามารถบังคับตีลังกาได้ทุกทิศทาง อีกทั้งยังมีไฟสีแดงและน้ำเงินสวยงามน่าเล่น เล่นได้ทั้งกลางแจ้งและในบ้านค่ะ นี่คือโดรนจิ๋วที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากอีกหนึ่งรุ่น ซึ่งความพิเศษของรุ่นนี้คือรูปทรงที่มีความเล็กกระทัดรัด อีกทั้งยังมีน้ำหนักเบา ทำให้บินได้รวดเร็วและคล่องแคล่ว เหมาะกับคนที่ชอบความเร็วเป็นอย่างยิ่ง อีกทั้งยังเชื่อมต่อกับแว่นมองภาพ goggle ได้รวมไปถึงใช้ได้กับแบตเตอรี่หลากหลายขนาด ซึ่งทางร้านมีขายทั้งเครื่องเปล่า หรือเซ็ตพร้อมที่ชาร์จรวมไปถึงแบบครบชุดที่รวมรีโมทคอนโทรลและแว่นมองภาพมาให้พร้อมเล่นค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด